ซุปเปอร์ตุ้ม นักกระโดดร่มชาวไทย นำธงไทยปลิวไสวเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สำเร็จ เตรียมภารกิจต่อไปเหนือน่านฟ้าแอนตาร์กติกา รองศาสตราจารย์ ดร.ธนบวร สิริคุณากรกุล ฉายาซุปเปอร์ตุ้ม นักกระโดดร่มชาวไทย ซึ่งเคยประสบความสำเร็จในการนำธงไตรรงค์ไปกางเหนือน่านฟ้าสแกนดิเนเวีย ประเทศเดนมาร์กมาแล้ว ซึ่งครั้งนั้นเป็นการฝึกซ้อมสำหรับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของชาวไทย วันนี้ซุปเปอร์ตุ้มปฏิบัติภารกิจนำธงไตรรงค์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ปลิวโบกไสวเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์ ถือเป็นนักกระโดดคนแรกของโลกที่ใช้ธงขนาดใหญ่ทำภารกิจดังกล่าว โดยมี Mister Paul-Henry de Baere และ Missus Nadia de Baere สองสามีภรรยานักกระโดดร่มระดับโลก เป็นผู้อำนวยการการปฏิบัติภารกิจ โดยภารกิจนี้ซุปเปอร์ตุ้มต้องใช้ความพยายามและฝึกซ้อมอย่างหนัก ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและกำลังทรัพย์ ก่อนจะได้ปฏิบัติภารกิจ ร่วมกับคณะที่ต้องเดินเท้าวันละ แปด ชั่วโมง เป็นเวลา สี่ วัน เพื่อให้ถึงจุดที่จะกระโดดร่มโรยธง พร้อมกันนี้ได้เชิญชวนชาวไทย ร่วมเป็นกำลังใจให้ซุปเปอร์ตุ้ม ในการประกาศความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย และติดตามภารกิจครั้งต่อไป เหนือน่านฟ้าแอนตาร์กติกา ที่ซึ่งมนุษย์น้อยคนจะไปถึง